สวัสดีครับอ่าวันนี้มากับการ์ด
สวัสดีครับ
Magic The Gathering นะครับมาวันนี้มารีวิวชุดใหม่ล่าสุด BLOOMBURROW นะครับ ต้องขอบคุณบริษัท Wizards of the Coast นะครับ ที่ส่งสินค้าให้เราเลย สินค้ามีอะไรบ้างครับนิกกี้
อ่ะครับผมกับชุด BLOOMBURROW นะครับผมเป็นชุดใหม่นะครับก็มีเป็นตัวนี้เลยนะครับผม Play Booster นะครับหนึ่งบล็อกแบบนี้นะครับบรรจุ สามสิบหก ซองนะครับผมอ่าไว้ลุ้นกัน แล้วก็จะมีนะครับตัวนี้นะครับเป็นตัว Starter Kit นะก็จะเป็นแบบมี deck ให้เรานะครับแบบสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับผมให้ถึงสอง deck นะครับไว้สำหรับเล่นเล่นได้เลย แล้วก็จะมีตัวเป็น Collector Booster นะครับผมอีกอย่างหนึ่งนะครับแล้วก็มีเป็นตัว Commander Deck ด้วยนะครับ
ชุดเนี่ยจะเป็นธีมสัตว์ป่านะครับ บอกให้เลยว่ามันจะแหวกกับทุกครั้งมานะครับคร่าวๆของ BLOOMBURROW นะครับ โลกที่เต็มไปด้วยสัตว์ที่น่ารักและลักษณะคล้ายมนุษย์ เช่น กระรอก กบ หนู กระต่าย และสัตว์เหล่านี้มีวัฒนธรรมที่ก้าวหน้า ซึ่งเป็นชุดเมจิกที่ไม่มีมนุษย์เลยแม้แต่คนเดียว และชุด BLOOMBURROW เป็น expansion ครั้งที่ หนึ่งร้อยเอ็ด ของเมจิกที่เปิดตัวในวันที่ สอง สิงหาปี สองพันยี่สิบสี่ นิกกี้รู้เปล่าชุดเนี้ยมันจะมีกลไกใหม่ๆ มากมายนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีกลไกอะไรบ้าง Offspring เป็นกลไกใหม่ที่สามารถทำให้สิ่งมีชีวิตเพิ่มขึ้นเป็น สอง เท่าเมื่อร่ายมัน เมื่อคุณร่ายคาถาสิ่งมีชีวิต และจ่ายค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมของ Offspring คุณจะสร้างร่าง Copy หนึ่งหนึ่ง ถึงแม้ stack ของร่าง Copy จะไม่ได้มีผลมากนัก แต่ Ability ยังใช้ได้เต็มที่เช่นเดิม การ์ด Offspring แต่ละใบมีโทเค็นที่เข้าคู่กับ Unique Art ของเขา นิกกี้รู้เปล่าจริงๆแล้วนอกจาก Offspring แล้วยังมีความสามารถอื่นๆอีกด้วย เดี๋ยวเรามาดูกันมา Valiant Forage Expend Gift Threshold Flashback Landfall Hybrid Mana Changeling ก็จบกันไปแล้วนะครับกับ ability ต่างๆ ได้เวลาแล้วของเราเป็นไรครับนิกกี้
ก็นี่ครับเราจะมาเปิดตัว Pace Booster กันนะครับผมว่าข้างในเนี้ยจะมีอะไรบ้างนะครับผม
อันนี้คือบล็อกนะครับบล็อกจะเป็นลักษณะแบบนี้นะ อ่า Play Booster นะครับ
หนึ่งซองนะครับผมการันตีแน่นอนก็คือมี rare อย่างน้อยหนึ่งใบนะครับผมอาจจะมีมากกว่าก็จะมีเป็นใบฟอยล์หนึ่งใบนะครับเริ่มต้นตั้งแต่ Rarity Common นะครับไปจนถึง Mythic นะครับลุ้นเอาแล้วก็จะมี Common Uncom นะครับผม
รอช้าอะไรแกะเลยดิ
มา
อันนี้หนึ่งซองนะครับ เป็นยังไงบ้างอะดูกันนะ อันนี้จะเป็นอะไรครับนิกกี้ อันนี้จะเป็น
เป็นเจอเป็นน่าจะเป็นโทเค็นนะ
อ๋อที่ว่าไล่ ability แล้วได้เลยใช่ไหม ทุกซองการันตีมีฟอยล์นะครับ
อ่าใช่เริ่มต้นตั้งแต่ Common นะครับ
อ่า land สวยมากนะครับ นี่เป็น land นะครับ
เป็น land
ได้เป็น rare ใบหนึ่งนะครับ
อ่า
ลุ้นว่าจะได้ rare อีกใบไหม
อ่า
อ่าไม่มีนะครับ
ไม่มีนะครับ
คือหนึ่งซองสามารถจะได้ rare สองใบนะครับ
มากกว่าอาจจะมากกว่าสองด้วย
อาจจะมากกว่านะ อ่า แล้วจะมี uncom อยู่หนึ่ง สอง
สามถึงสี่ใบนะครับผม
สาม common หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดแปดนะก็จะประมาณนี้หนึ่งซองก็จะมี common แปดใบนะมี
อ่า แปดใบ
uncom สามมีฟอยล์หนึ่งมี rare หนึ่งแล้วก็จะมี land แล้วก็จะมีโทเค็น
อ่าหรือเป็น art card ได้นะครับอาจจะไม่มีโทเค็นอาจจะเป็น
อ่าหรือ
art card แทน
ประมาณนี้นะครับที่เราจะได้มาเดี๋ยวเรามาเปิดกันดูว่าได้อะไรกันบ้างไปอันนี้ art card นะ art card จะลุ้นลายเซ็นคนวาดนะอ่านิกกี้นี่คืออะไรครับอันนี้โอ้โหเห็นใบสวยๆอย่างนี้
showcase ของชุดนี้
เราเรียกว่า art พิเศษนะครับ
อ่าเป็น art พิเศษ
อ่านี่ไงครับที่เขาบอกว่าหนึ่งซองจะมี rare สองใบ
mythic foil
อ่าได้ mythic foil แล้วตอนนี้ซองนี้ได้อีกสองใบเป็นฟอยล์ใบหนึ่งเป็น rare ใบหนึ่งอ่าใบนี้ใบดีครับ อุ้ยได้สองใบ
เอ้ยเอาได้ทรีทรีทีซิตี้
ทีซีซิตี้อ่าได้ mythic ละใบนี้
mythic อีกแล้วอ๋อนี่ไงกิมมิคใหม่ที่เป็น
อ่า mythic mythic
season เขาจะมีครบทุกสีเลยนี่พี่ได้ season เขียวมา
อ่า
แต่ห้าซองสุดท้ายลุ้น special guest
มี special guest ใช่ป่ะยังไม่ได้เลย
อ่ามันมันไม่การันตี
ไม่การันตีด้วยอีก
อ่าต้องบอกว่ามันไม่การันตีอาจจะมีหรืออาจจะไม่มีก็ได้
เอสเอส
มีไหม
เอส
มีไหม special guest
ไม่มีนิกกี้ยังมีอีกอันหนึ่งนี่เลยนี่คืออะไร
อ่า อ่าตัวนี้นะครับผมเป็น starter kit นะของชุด BLOOMBURROW นะครับผมสำหรับใครที่เป็นมือใหม่นะสามารถซื้อตัวนี้นะครับผมตัวในนี้จะประกอบด้วยสอง deck นะครับสามารถเล่นได้เลยนะครับผมในตัวนี้จะมีกล่องใส่ deck ให้ด้วยนะครับผมแล้วก็ตัว deck เนี่ยสอง deck เนี่ยธีมจะคนละธีมกันนะครับผมอ่าแต่ถ้าเกิดว่าแบบลองเล่นไปแล้วแล้วแบบเอ้ยรู้สึกสนุกแล้วอยากอัปเกรดก็ค่อยไปซื้อของใน Play Booster ซื้อในของใน Collector Booster มาเสริมเอานะครับผมอ่า
อ่าเดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวเรามาลองดูนะเล่นแล้วเป็นยังไงสนุกไหมสำหรับชุดนี้มาเดี๋ยวไปเล่นกันไปอ่ะมาช่วงวิธีสาธิตเล่นเดี๋ยวเรามีพี่บาสนะครับจะมาช่วยอยู่หลังไมค์เรานะอ่าการเล่น Magic Gathering นะครับง่ายๆเลยอย่างแรกเราจะมี life point นะครับคนละยี่สิบ life point ใครถึงศูนย์ก่อนคนนั้นคือแพ้
แล้ว deck เอาแพ้ไหม
deck out แพ้
อ่า deck เอาแพ้อีกมีวิธีแพ้อย่างอื่นอีกไหม
แล้วแต่มี spell card บาง spell ก็ทำให้แพ้ได้ด้วย
อ่าโดยโดยโดยการ์ดทั้งสอง deck ที่เรามานี่จะมาจากในชุด BLOOMBURROW เท่านั้นนะ
ก่อนที่เราจะเล่นนะครับอย่างผมเป็น player นะครับผมเป็น player ก็จะเริ่มมีการทอยเต๋าก่อน
อ่าร้อยทอยเต่าเพื่อหาเล่นเริ่มเล่นก่อนเริ่มเล่นหลังโอเคหกแต้ม
หกแต้ม
อ่าแปดแต้มนะครับพี่บาสเริ่มก่อนนะอ่าแลกกันตัดนะครับแลกกันตัด
แปดแต้มอ่ะบาสเริ่มก่อน เรามาถึงปุ๊บเราจั่วเจ็ดไป
อ่าจั่วเจ็ดใบอ่า
คนแรกก็จะไม่ได้จั่ว
อ่าฮะ
นะครับอ่าแล้วก็เข้าสู่
คน
turn ของผม
อ่า
อ่า แล้วเราก็ลง land เป็น mana
อ่าลงแลนเป็นมานา
ถ้าเราทำอะไรไม่ได้หรือจ่าย land อะไรไม่ได้ก็ผ่านให้ turn ฝั่งตรงข้าม
อ่าอ่าผ่านเลย
อ่าผ่านนะครับอ่ะเป็น turn ผมนะครับก็จะเป็นการจั่วหนึ่งใบก่อนนะ
อ่า อ่า
เพื่อขึ้นมือเสร็จแล้วเราก็วาง land อ่านี่ก็อันนี้ของผมจะเป็นสีเขียวนะครับของบาสจะเป็นสีดำ
อ่า เขา turn ตอบออก
เข้า turn ผมอ่า ก็จั่วเหมือนเดิมอ่า
จั่วหนึ่งใบ
จั่วหนึ่งใบ play land แล้วก็ทำอะไรไม่ได้แล้วก็กดผ่านครับ
ผ่านเลย
ผ่านนะครับอ่าโอเค
อ่า turn พี่โบครับ turn พี่โบ
โน้น
วิธีการไล่อ่าเดี๋ยวดูนะครับผมมีสีเขียวสีขาว
เออ
tap หนึ่ง tap สองคือเราจะได้เขาเรียกว่า mana ผมไล่ตัวนี้มาเห็นไหมครับก็จะใช้หนึ่งขาวตรงนี้นะครับแล้วก็สีอะไรก็ได้หนึ่งสีเราก็จะไล่ลงมาได้แล้วก็ใช้ mana ปุ๊บวางเลยลงมาปุ๊บจะได้กระต่ายหนึ่งตัว
ตัวอ่าเอาได้อะไรนะ scry หนึ่งใบ
การ scry ก็คือการเปิดดูถ้าไม่ชอบนะครับถ้าไม่ชอบไว้ใต้กองแล้วถ้าเกิดเรามี
ไป
creature เพิ่งลงมาตีไม่ได้ต้องรอรอ turn หน้ากลับมาที่ turn เราตัวนี้จะตีได้นี่คือวิธีการที่หนึ่งเรียก
โอเค
creature ออกมาแล้วหนึ่งตัวอ่า
แล้ว
แล้วก็ช่วง end step อ่าอันนี้ยังอยู่ turn พี่ชายอยู่จ่ายหนึ่งดำกับหนึ่งขาวนะครับแล้วก็ใช้ใบนี้ขอไล่ใบนี้นะครับใบนี้เขาบอกว่า
อืม
creature ตัวหนึ่งหน้าลบสองกับหลังลบสองอ่า
อ่า
target ไปที่คนนี้อ่าครับคนนี้ก็น่าจะลบกับหลังก็จะลบสอง
จะกลายเป็น ก็กลายเป็นศูนย์ศูนย์
อ๋อ
ก็กลายเป็นศูนย์อ่าเราก็จะตายพอ target เสร็จปุ๊บจะได้ food token มาอันหนึ่งอันนี้ก็คือ end step ของพี่ชายเสร็จแล้วก็โอเคพี่ชายไม่ทำอะไร
บอกผ่านครับ ผ่านครับทำอะไรไม่ได้ผ่านครับ
อ่า โอเคก็เข้าสู่ turn ของผมอ่า
อ่าก็จั่ว
อันนี้untap ก่อนแล้วก็จั่วแล้วก็
จั่ว
tap หนึ่งดำกับอีกสองใสไล่คนนี้ลงมามัน flying ก็คือมันบินได้
คำว่า flying นะครับอ่าดูชัดๆนะครับ flying ถ้ามีคำว่า flying คือบินนะครับตัวที่ไม่มีคำว่า flying จะบล็อกมันไม่ได้
แล้วก็โจมตียังไม่ได้อ่าโจมตีเพิ่งลงมา
อ๋อเพิ่งลงมา อ่าเพิ่งลงมาตีไม่ได้
โอเคตามนี้ก็เลยเราใช้อะไรผ่านหมดแล้วเราก็ผ่าน
ผ่านก่อน ผ่านก่อน
อ่าเท่า turn พี่นะครับนี่เลยไล่ตัวนี้มา ability คือไล่ได้จะได้กระต่ายด้วยสามตัวเป็น spell มันเป็น spell นะไม่ใช่ creature สามารถเสกให้มีกระต่ายได้ผ่านครับ
จั่วหนึ่งใบแล้วก็วาง land อ่าวาง
อ่า
land วางได้ turn ละหนึ่งใบแล้วก็ไหนๆแล้ว flying อ่ะโจมตี
ตัวบินนี่ตัวนี้ไม่มี flying นะลูกไม่สามารถบล็อกได้ life point จากยี่สิบโดนไปสองก็จะเหลือสิบแปด
ไล่คนนี้มาเป็น flying กับ vigilance vigilance คือเวลาตีจะไม่ต้อง tap
อ่านี่เป็น ability ใหม่นะ Vigilant
ตีครับ
อ่ามีทั้ง flying แล้วมีเพิ่มคำว่าด้วย
แล้วมี
Vigilant ตีไม่ต้อง
อ่า
tap ก็คือตีหัวตั้งก็คือตีเสร็จสามารถเอา creature บล็อก creature ได้
แท็บนะครับผม
อ่า
อ่ะได้กระต่าย
อีกสามตัว
กองนี้ก็กับกระต่ายกองละสองตัวตอนนี้เรามีกระต่ายทั้งหมด
หกตัว
หกตัว
หกตัวนะผ่านครับทำอะไรไม่ได้ครับ
อ่า แล้วก็เข้าสู่ Combat Phase คือตีเข้าไปสองตัว sac food gain สาม life สามอ่ะ
อ่าพี่บาส gain สาม life อันนี้นะครับ life
อ่าใช้อันนี้ กิน food
หนึ่ง สองสาม
อันนี้เมื่อเวลาเรา gain life หรือ loss life ใน turn น่าจะบวกหนึ่งกลายเป็นหน้าสามกับหน้าสองรวมกันก็จะโดนเข้าไปห้า
อ่า อ่าจากพี่โบนะสิบแปดนะครับก็จะกลายเป็นเหลือสิบสาม
สิบสาม
ผ่านครับ
อ่าพี่โบมีอยู่ห้าแบรนด์จ่ายห้าใบ เรียกกระต่ายมาครับ
ได้กระต่ายอีกสองตัว
ตอนนี้พี่โบมีกระต่ายทั้งหมดแปดตัวทำอะไรไม่ได้ถ้าตีไปเขาก็บล็อกไม่ได้เราเดี๋ยวเราค่อยตีตอนหน้า
อืม ใช้ช่วง end step จ่ายสองแล้วก็ tap อันนี้ sac เลือก creature ตาม type ขึ้นมือหนึ่งใบคนนี้ครับค้างคาวครับโอเคแล้วก็ขึ้นมือนี้ใช้แบบใน turn พี่ชายช่วง end step ของพี่ชายอ่าอ่าเรียบร้อยแล้วครับแล้วก็อ่าเข้า turn อ่า untap
อัน untap untap อ่าแล้วก็จั่วหนึ่งใบ
ลง land จ่ายสาม
ตัวเมื่อกี้หรือเปล่า
ตัวเมื่อกี้เลยครับเป็นหัวหน้าค้างคาวอ่า
นี่ตัวใหญ่มาแล้ว
โอ้
หัวหน้าค้างคาว
ปาเสิร์ตตัวนี้นะครับได้หัวหน้าค้างคาวมา
เขาบอกว่าเมื่อค้างคาว you control ตีผมจะได้ gain หนึ่ง life
เกณฑ์หนึ่ง life เป็นยี่สิบสี่
อ่า ตัวนู้นบอกว่าถ้าถ้า
ตัวนู้น
gain หรือหรือ
ถ้า gain หรือ loss life ใน turn จะบวกหน้าหนึ่ง
loss อ่า เป็นสามเท่ากับพี่โดนเป็นห้าเหมือนเดิมใครมือใหม่นี่เล่น
อ่าเป็นสาม
deck ค้างคาวนี่ก็ได้นะครับผมว่า combo มันเข้าใจง่ายมากเลย
อ่า combo เข้าใจง่าย
อ่ะเหลือแปดแล้วครับ
อ่าเหลือแปดเราก็จ่ายอีกสองครับ
อ่า อ่ายังไม่จบครับยังไม่จบ
ใช้ใบนี้ครับ Destroy Target Creature ครับ
อ่า
อ่าใบนี้คือใบค่านะครับ
อ่า Destroy Target
ใบ ค่า
เนื้อทอยอ่าถ้าใส่ตัวนี้ปุ๊บ
Creature เออ อ่า
มันก็คือมองเท่งเลย
มองเท่งเลย
มองเท่งเลยนะครับอันนี้ก็จะตกหลุมศพนะครับอ่า bye bye
อ่า ได้ครับผ่าน turn
อ่ะโอเค อีกตัว
กระต่ายอีกตัวหนึ่ง
อ่า
กระต่ายอีกตัวหนึง
ตัวเอกได้ประชันกันแล้วแบ็คกับกระต่าย
อ่า
กระต่ายหนึ่งอันนี้ก็จะ
อ่า
ability บวกเคาน์เตอร์ตัวที่กระต่ายที่ลงใน turn นี้
อ่าคือบวกตลอด
กลายเป็นเคาน์เตอร์คือจากสอง สองก็จะกลายเป็นสาม สามผ่านครับ
โอเคผ่านแล้ว
โอเคเข้า turn ตีเข้าไปแล้วพออันนี้ตี gain หนึ่ง life เท่ากับว่าอันนี้จะกลายเป็นสามสี่ห้าแล้วก็หกเจ็ดแปด
เจ็ดแปดโอเค
หยุด
ยศ
อันนี้มีคำว่า reach ครับสามารถบล็อกตัวบินได้
โอ้
เอาตัวนี้บล็อกตัวนี้เราก็จะรอด
เราจะเข้าหก
หกเหลือสอง
หก เหลือสองอ่ะ
ตัวนี้ตาย
ตาย
อันนี้สามสามเหลือสองนะครับงานยากจริงผ่านไหมบาส
ยากผ่านครับ
ลงมากระต่ายน่าจะบวกสองนะตีหมดเลยตีปุ๊บตัวนี้จะให้ทุกตัวบวกหนึ่งบวกหนึ่งเคาน์เตอร์ทุกตัวกลายเป็นสองสองตีบาสจะบล็อกไหม
หนึ่งหนึ่งเข้าถูก กี่ตัวหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแปดหนึ่งแปดแปดสองสิบหก
สี่ห้าเจ็ดแปด
แล้วบวกนี้ด้วยสาม
สิบเจ็ดแปดสิบเก้าไม่บอกเข้ามาหมดเลย
อ่าเหลือหกนะครับตอนนี้ของพี่บาสเหลือหกพี่โบผ่านก่อน
ลงใบนี้มาใบนี้บอกว่าเมื่อลงมาเสร็จปุ๊บเราสามารถ exile หนึ่งตัวอะครับจนกว่าใบนี้จะออกจากสนาม
เอ็กไซคืออะไรครับ
อ่าครับก็คือ remove ออกไปอ่าครับก็คือเลือกคนนี้อ่าครับ remove ออกไป
อ่า อ่า อ่า
อ่าเลือกออกไป
อ่าครับ เลือก remove ออกไปอ่าครับแล้วก็มาไว้ตรงนี้ก็ติ๊กติ๊กไว้ว่าแบบเฮ้ยถ้าเกิดคนนี้ออกจากสนามได้คืนนะตีเข้าไปสองตัวแล้วเราก็ gain หนึ่ง life อ่าแล้วก็อันนี้ก็เพิ่มอีกอันนี้ตีไม่ tap ก็กลายเป็นสาม
แล้วก็ เป็นสาม
สาม สาม สองตัวตีครับบิน
กลายเป็นหก
โหแท็บ อันนี้ความสามารถคือ sac
อ่าเมื่อ sac เราจะมีกระต่ายอ่าได้ gain life สาม life
ได้ gain life สาม life ก่อนจากสองกลายเป็นห้าปิ้งได้ห้าได้กระต่ายเพิ่มอีกตัวตัวตัวบินใช่ไหม
ตัวบิน
ยังไม่จบตรงนี้บาส
ฮะ
tap ปุ๊บ gain ตัวนี้
อ๋อ target creature untap แล้วก็ gain risk
อ่าเอาตัวนี้เลยใส่ตัวนี้
อ่าเดี๋ยวแป๊บหนึ่งขอนึกก่อนโอเค
<laughs> นี่ปุ๊บ
เกมมันจะพลิกแล้วนะครับผมเกมมัน
เออเกมจะพลิกโอเค
นี่
จะพลิก
อ่า
ใส่ใบนี้จะจะกลายเป็นหลังหลังหกหน้าสามตายซะ
โอเคครับ สามโอเคอ่าเขา target block ตัวนี้เราจ่ายหนึ่งอ่ะครับ
เอาครับผมการเคาน์เตอร์
ตอนนี้เราบวกหน้าสองหน้าสองตัวนี้
อ่ะก็เรียบร้อยดิพี่พออีก
สองตัวนี้
พี่ก็โดนห้าอยู่ดี
จะกลายเป็นหน้าห้า
ก็เป็นห้าห้าพี่เหลือเลือดเหลือห้าพอดีก็เกมนะครับ
เอาเป็นห้า
โอเค นี่ครับเมจิกคนที่เกือบจะแพ้สามารถจะพลิกชนะก็ได้ หรือคนที่โอกาสที่ชนะสามารถกลับมาเป็นแพ้ได้ นี่คือความเสน่ห์ของเมจิกนะครับ ถ้าอยากรู้เพิ่มเติม หรืออยากเล่นยังไงเนี่ย สามารถไปร้าน ดับเบิลยู พี เอ็น ได้เลยนะครับ เขาจะมีการสอนเล่นพวกนี้อยู่นะครับ จะได้เข้าใจมากกว่านี้นะครับ
อืม
อันนี้เป็นแค่เบื้องต้นใช่ไหมครับนิกกี้
ใช่
ช่วงนี้นะครับของ BLOOMBURROW นะครับจะมี Play Season ของเขานะครับ ซึ่งจะมีร้านจัดเนี่ยเกี่ยวกับการเล่นพื้นฐานทั้งหมดเนี่ยเขาจะมีการจัดแข่งการสอนหรืออะไรแล้วแต่นะครับ สามารถไปที่ร้านได้เลยนะครับ ถ้าทุกคนไปร้านไม่ถูกนะครับ ไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท โลเคชั่นวิซาร์ด ดอท คอม นะครับ หรือคำค้นหานะครับร้าน ดับเบิลยู พี เอ็น ในไทยนะครับ อันนี้ก็จะแบบสามารถสอนได้หมดเลย และที่สำคัญอย่างหนึ่งครับ ช่วง Play Season ช่วงนี้เนี่ยก็จะมีการแข่งและมีการสะสมนะครับ เพื่อได้แต้มนะครับ เพื่อจะได้ของที่ระลึกจากชุด BLOOMBURROW ด้วยนะครับลองไปดูนะครับว่าแต่ร้าน
อ่า อาจจะเป็นพวก promo พิเศษจากชุดนี้อะไรอย่างนี้นะครับผม
ถ้าอยากติดตามข่าวสารนะครับของการ Magic Gathering นะครับ ติดตามได้ที่ Official Page ของ Wizards ที่ Facebook Magic The Gathering apac นะครับอยู่ใน Facebook นะครับ หรือ IG นะครับ Wizards Magic Apex นะครับ ข่าวสารพวกนี้ก็จะอัปเดตนะครับ สินค้าเข้าใหม่ กติกาการเล่นทุกอย่างนะครับ ของ Southeast Asia ทั้งหมดเลยนะครับ
อ่ารวมไปถึงกิจกรรมด้วยนะครับผมที่จะมีอัปเดตเรื่อยๆนะครับ
การ์ดตัวนี้นะครับสามารถแข่งได้ทั่วโลกนะครับ นี่คือเสน่ห์ของเมจิกตรงนี้นะครับท้ายนี้ก็ขอบคุณนะครับสำหรับ Wizards of the Coast นะครับที่ส่งของให้เรามาทดลองเล่นกันนะครับ วันนี้ตอนหน้าเป็นดำเนินการวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ
สวัสดีครับ